จ้า สวัสดีเอฟซี มื้อนี้ย่าสิมาปล่อยแนวทางรัฐบาลไทยค่ะ เพราะว่าย่าก็ทีแรกว่าสิบ่ปล่อย ว่าสิปล่อยทางไลน์ค่ะ แต่ว่าเอฟซีเพิ่นก็เรียกร้องมา เพิ่นว่าให้ย่าปล่อยทางช่อง มื้อนี้ก็ถือโอกาสดี วันที่ 13 มื้อนี้เนาะค่ะ ย่าก็สิได้มาปล่อยแนวทางรัฐบาลไทยให้ลูกให้หลานเอฟซีที่ฮู้จักย่า ย่าก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนัน แต่ว่าเพียงแต่เป็นแนวทางให้ซื่อๆ เนาะค่ะ มื้อนี้ย่าก็บ่ค่อยสบาย ปวดหัวกะทันหัน ย่าก็ เพราะว่ามันจ่อหลายแล้ว ย่าก็เลยว่าถือโอกาสสิได้มาปล่อยแนวทางให้ลูกหลาน ให้พ่อๆ แม่ๆ ที่ฮู้จักย่ามาตลอด มื้อนี้แนวทางรัฐบาลไทย ย่าก็สิมาให้คือเก่า แต่งวดที่ผ่านมาย่าก็ได้ 16 อยู่ค่ะ เพราะว่าย่าบ่ได้บอกเอฟซี แต่ว่าคนโทรมาแล้วก็ไลน์ส่วนโต ย่าก็ได้ปล่อยได้ 16 จ้ะ แต่งวดนี้เดี๋ยวย่าสิซูมให้เบิ่งเด้อค่ะ ว่าเลขรัฐบาลไทยสิมาตัวใด เฮาก็คงจะบ่ได้เห็นหน้ากันหลายหลายมื้อจ้ะ มื้อนี้ย่าก็คือถ่ายทำให้เบิ่ง อันนี้ก็คือมาถ่ายทำกลางคืนจั่งซี้เนาะค่ะ มื้อนี้ก็ขอให้เอฟซีทุกคนให้โชคให้หมาน ให้เฮงให้ปังเด้อจ้ะ เดี๋ยวย่าสิซูมให้เบิ่งค่ะ ตัวนี้คือเลขรัฐบาลไทย งวดวันที่ 16 กรกฎาเนาะค่ะ 2566 มื้อนี้ย่าฟันธงให้สองโต ย่ามักหลายก็คือ 15 จ้ะ 15 17 แล้วก็ 02 แล้วก็ 31 ตัวรองตัวกันก็คือ 27 30 7 57 แล้วก็ 82 แล้วก็ 81 ค่ะ แต่ว่าสามตัวย่าเด่นไปที่ 517 แล้วก็ 827 จ้ะ ตัวรองตัวกันก็คือ 702 แล้วก็ 027 เนาะค่ะ เว้าถืกเว้าผิด เพราะว่าปวดหัวแฮงแฮง มื้อนี้ก็ขอให้เอฟซีจดบ่ทันก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ก็ขอให้โชคให้หมานทั้งบนทั้งล่าง ตามความนิรมิตแล้ว ย่าชอบหลายชอบที่สุดก็คือ 31 15 17 จ้ะ ก็ขอให้เอฟซีทุกคน ก็ขอให้โชคให้หมาน ถึงหน้าถึงตา ก็ขอขอบพระคุณ เอา เดี๋ยว จ้า ก็ขอขอบพระคุณที่ลูกหลานที่โอนปัจจุปัจจัยมา มาเฮ็ดมาสร้างย่านาคีบารมีนำโชคเนาะ มื้อนี้ก็ได้ปูกระเบื้องก็แล้วแล้วล่ะ แต่ว่ายังเฮ็ดรั้วจ้ะ แล้วก็สิได้ไปเบิ่งภาพจำลอง แล้วก็ศาลมาเพิ่มอีกหลังหนึ่งจ้ะ เอา ย่าก็ขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้ ก็ขอให้โชคให้หมาน วันที่ 16 นี้ก็ขอให้ได้ทั้งบนทั้งล่างจ้า สาธุจ้า